นิทานสั้นวันนี้ขอเสนอ เงาในกระจกเก่า
ในห้องใต้หลังคาของบ้านหลังหนึ่ง มีกระจกเก่าบานหนึ่ง วางอยู่ในมุมมืด มันดูเหมือนกระจกธรรมดา แต่ใครที่มองมันนานเกินไป จะรู้สึกเหมือนเงาในกระจกเคลื่อนไหวช้ากว่าปกติ
มีนา เด็กหญิงวัย 13 ปี ผู้ไม่เคยรู้สึกดีพอในสายตาตัวเอง เธอไม่ชอบรูปร่างของเธอ ไม่ชอบผมยุ่งๆของเธอ และไม่ชอบเสียงหัวเราะเยาะจากเพื่อนๆที่โรงเรียน ทำไมฉันถึงไม่สวยเหมือนคนอื่นเลยนะ
วันหนึ่ง มีนาเดินหลงเข้าไปในตลาดของเก่า ที่นั่นเธอเจอกระจกกรอบทองเก่าคร่ำครา มีลวดลายเหมือนเถาวัลย์พันรอบกรอบ แล้วก็มีเสียงคนขายพูดมา
หนู ระวังกระจกบานนี้นะ มันจะสะท้อนสิ่งที่เธออยากเห็น มากกว่าสิ่งที่มันเป็น หนูไม่กลัวหรอกค่ะ หนูแค่อยากเห็นตัวเองสวยขึ้นเท่านั้นเอง
คืนนั้น มีนาวางกระจกไว้ตรงข้างเตียง เมื่อเธอส่องเข้าไป เธอเห็นตัวเองในนั้น ผมตรงสวย ผิวขาว ดวงตาเปล่งประกาย เสียงเงาในกระจก เสียงคล้ายเสียงของมีนา แต่ก้องและช้ากว่า
เธออยากเป็นแบบฉันไหม มีนา แน่นอนสิคะ อยากมากเลย
ทันใดนั้น แสงในห้องสั่นวาบ เงาในกระจกยื่นมือออกมา และจับมือของเธอไว้แน่น รุ่งเช้า มีนาส่องกระจกอีกครั้ง และพบว่าเธอกลายเป็นคนใหม่ สวยงามอย่างที่ฝันไว้ แต่ในกระจกกลับไม่มีเงาของเธออีกต่อไป
มีนา สวยขึ้นจังเลย ดูเหมือนคนละคนเลยนะ
แต่ในใจเธอกลับรู้สึกว่างเปล่า ราวกับบางสิ่งหายไปพร้อมกับเงาในกระจกบานนั้น กลางดึก มีนาได้ยินเสียงกระซิบจากกระจก เธอแย่งชีวิตของฉันไป ฉันคือเธอที่แท้จริง ไม่ ฉันไม่อยากกลับไปเป็นคนนั้นอีก ฉันไม่อยากโดนล้ออีกแล้ว เสียงเงาในกระจกก็พูดขึ้นมาว่า แล้วความสุขล่ะ เธอได้มันจริงๆหรอ เงาในกระจกค่อยๆยื่นมือออกมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อแย่งร่าง แต่เพื่อคืนสิ่งที่ขาดหายไป ฉันยอมรับเธอ เพราะเธอก็คือฉัน เมื่อมีนาลืมตาอีกครั้ง เธออยู่หน้ากระจกบานเดิม ผมยุ่งเหมือนเดิม ใบหน้าเดิม แต่ครั้งนี้ เธอยิ้ม ฉันอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็สวยในแบบของฉันเอง ในกระจก เงาของเธอยิ้มร้อมพร้อมกัน และตั้งแต่นั้น กระจกบานนั้นไม่เคยสะท้อนเงาที่ต่างอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เงาในกระจก จะหยุดหลอกเรา เมื่อเราหยุดเกลียดตัวเอง จงยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะนั่นแหละ คือความงามที่แท้จริง
ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ และพบกันใหม่ จงรักตัวเองในแบบที่เป็นตัวของเราเอง ขอบคุณครับ